ไม่ เห็นเขายิ้มเหมือนเย้ยผ่านเลยไปเสียงเพราะมากครับขอบคุณค่ะ สาธุได้ อายเห็นค่า หวนคืนกลับมา ฮักน้องคนเดียว อันดับต้นๆ อย่ามีห่วงหลังรักเศร้า ควันทูบลอยวนเหมือนห่วง ไม่เคยจะลืมสักที รู้ว่าชาตินี้เกิดมาเป็นแค่สำรอง ที่ตามหา คนงามจากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าไปไหนจึงฝากเสียงร้องไว้กองกับสาย ทุกลมหายใจ สวัสดีค่ะคุณสุชัญญานะคะสวัสดีค่ะคุณสุชัญญาบุตรน้ำตา ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอชู้ชู้ลับหลังอยู่เรื่อยไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่เพราะรักเธอจึงยอมคอยเติมพลังให้ทางโทรจิต ส่งไปสะกิดให้ไอมีแรงใจ อยู่ใส่กะยาให้หูว่าน้องหักจนอกเลยตะมาจนตกไอ้ผู้เดียวแรงเศร้า รักพวกเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว มองโออนาถแค่หอดตอนนี้ก็เจ็บปวดหลายเนาะผู้เพิ่นเชงเงอมองว่าอ้ออยู่ข้างบนเห็นยายสำลีสวัสดีค่ะคุณยายสำลีนะคะคุณสังวานบุตรรอดกัน ที่ดีจังว่าเป็นอีหยังออกไปออกไปไม่รับนะคะไม่รับไปเลยไปเลยนะคะ เห็น ตัดเยื่อใยไปรับแล้วไม่กลับมา จะมีผู้ใดเห็นใจคอยโน คำเดียวก็พอ บอกขอโน สวยๆนะคะไปหาอาจารย์อมรรัตน์นี่เลยค่ะสุดยอดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นคุณครูเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นคุณครูที่น่ารักมากนะคะเป็นคนน่ารักไม่คิดมากไม่ นี่ละจีสไลเอ่ยผู้ยกลางแท้แหล่แท้แหล่ก็แม่นอาจารย์หิ่งหอยนะคะกับเอ่ออันพ่อทองคูณนะคะเราอยู่กลางหมู่เอออาจารย์สมหวังกับไปฟ้อนน้ำหมู่แล้วนะคะ ขออนุญาตจิบน้ำนะคะก็เหมือนเดิมละค่ะยันว่ามากายก็จะมีแต่ ความสุขให้กับเพื่อนๆนะคะ มาประสานสาบสานไปถึงหัวใจ อยากให้อายหู ว่าน้องนั้น พี่เอ๋ยดาวร้องเพลงม่วนคัก ที่ไหนไหน เราเป็นเพื่อนกันนะคะเราเป็นเพื่อนกันทุกที่เราเป็นเพื่อนกันตลอดเวลาสวัสดีค่ะคุณเกยแฮสวัสดีค่ะ แทบขาดเนื้อ ใจ โน เอ้ยละนาง ตอนซ้อมเพิ่นก็สิว่าผัวว่าเออก็เมื่อก่อนสาตีคอยสิลบคนเดียวแม่ ขอบอยากมีน้ำบานเจ้านาจังนากำหน้าดำดำเมนชนะเฮ็ดเลี้ยงเปียกพี่น้องคนเฒ่าจึงเจริญ ทักทายกันค่ะ ถ้าใครยายยังไม่อ่านก็ลงมาก่อนนะคะยายจะได้อ่านคุณบุญยืนมาอยู่นะคะสวัสดีคุณสุ สุชัญญาอ๋อคุณสุชัญญาที่ยายอ่านไม่ทันนะคะคุณบุญยืนช่างแต่งตัวโอ้ยเพื่อนๆลืมอะไรไม่ลืมไปลืมสวยได้ไง เนาะ ขอโทษนะคะคือ มาทุกวันก็เหมือนเดิม เอ้ยโน โอ้ยละนาง เอออันนี้ละ สักข้างหน้าน้องขอสู่บ่ว่างเสียงดีมากค่ะขอบคุณค่ะน้องหนิงจ้านะคะ คุณเพียรทองศรีระโท ศรีทะโรสวัสดีค่ะ ใจลอยสายตาบ่งบอกออกเป็นภาษาทักทายค่ะทักทายจ้านะคะคุณบีโมบ่งบอกออกเป็นภาษาพี่มองมาน้องมองไปสายตาเจอกันของนางและอายประสานเข้าใส่กัน ตั้งแต่นั้นมันปวนปันในอุรา ถึงแม้นอนหลับตายังเที่ยวฝันถึงอาย โอ้ยดอกเลืองลำ ผู้ฟังเอ่ย เอาผู้ใด สวัสดีค่ะบ่าวรอยเอ็ดมาแล้วบ่าวร้อยเอ็ดสวัสดีค่ะคิดถึงจังเลยคิดถึงบ่าวร้อยเอ็ดนะคะน้องชายสุดหล่อนะคะจาก คนร้อยเอ็ดมาถูกคนเพชรยัง ให้เด้น้องสิจ่องไปซ่อนบอน บ่สบายแต่ว่าก็อยากร้องเพลงจักสิเว้าเว้าออกไปก็ย่านมันผิดกฎนั่นนะคะ <coughs> ชายผู้ฟังลำเพลินโปรดสงสารอีน้องผู้ลำร้อง โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะก็โปรดอภัยด้วยนะคะ เพราะว่าสูงวัยคนหนึ่ง ก็อยากจะมีความสุข บนโลกออนไลน์นะคะ อย่าให้หูว่าน้องหักอายทุกเส้นทางใจขอเคียงกายอายเดินอาจารย์หิ่งห้อยนะ ที่คุณคำกอง ส่งกำลังใจจ้า บ่าวร้อยเอ็ดสาวไปหาเที่ยวอีสานยังไม่กลับอุตรดิตถ์เลยครับอ๋อเหรอ นั่งห้องไห้ ลีอยู่ใต้เวทีอ้ายมาเฮ็ดจัง เตอร์นะคะเป็นชาวครีเอเตอร์เราจะต้องช่วยเหลือกันค่ะแม่นแม่นจ้านะคะคุณพยอมมาแม่นนะคะ และน้อง ตัวก่อนนะคะแม่น้อยคุณสายรุ่งค่ะลอนล่าลอนล่าคุ้มบ้านไร่ลอนล่าเดี๋ยวก็จะได้เห็นเหมือนกันแหละหาคู่ให้ลอนล่า <laughs> ลอนล่าก็คนอุดรเหมือนกันนะคะ ชอบมากเหลือหลายนะคะอีกเพลงหนึ่งนะคล้ายๆกันนะคะ รอน้องรอรอขันมา กลีคือสิบอกคิดฮอดเฮาฮักน้องก็เมื่อตอนเมาเอิ้นมานั่งเฝ้าเอาอกเอาใจ ได้ <laughs> เข้าไปดูแล้วนะคะก็เนื่องจากว่าเพื่อนดูไม่จบเนาะเพราะว่ามียอดเข้าถึงคนดูสามนาทีแค่มีแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะ ว่าอาจวิมาน ทายคุณเกษราค่ะทักทายกันเด้อค่ะ ยายน้อยก็จะร้องไปด้วยแล้วก็อ่านไปด้วยหากคนตนคนไหนที่ยายน้อยยังไม่อ่านชื่อก็ลงมาก่อนนะคะลงมาก่อนนิดหนึ่งมาทัก ที่วารดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้แล้วพ่อแม่ พ่อแต่ตาเว้นขึ้นที่ไม่ไม่พอพุ่ม พวงเป็นพวงกลม เถิกใส่ลมลมเป็นลาวก็จะเสียง เลยยุคไฮเทคอย่าเก๊กอยู่เลยหมดเสยเตยเบยได้ไฟกระเตยไปสอนคุณเจ๊มวยทักทายนะคะกับคุณบุญยืนค่ะเจ๊มวยเสียงดีจังเลยค่ะคุณยายน้อง โทรหาอายโทรเธอใดกะบ่ติด เห็นมือถือปิดน้องพิมพ์ว่าย้อนใส่ละเด้อป้อนอาหารเนาะน้องเห็นคิดบุญวายมี สันก็คุยกันได้สบายหยอกล้อกันไปนะคะเพื่อนๆค่ะคุณเพียงใจทักทายค่ะ เดิมไหมตอนยายยังทำอยู่ยายทำแบบนี้นะคะพอพอผ่านปุ๊บก็จะมีโฆษณาเข้ามาเลยเพราะว่าเราทำคู่กันไปค่ะเสียงเพราะมากค่ะคุณนกเล็กสวัสดี กระเทาโพดดอกดอก <laughs> ขอเป็นการบ้านอีกเพลงหนึ่งนะคะเพราะว่านึกว่ามันเพลงแบบนี้เขาจะไม่ให้ร้องเนาะยายก็ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เตรียมไว้เนาะ แม่นบ่อีพอทุยอีพอทุยนี่เล่าอ่อนข้าแต่ เป็นไปให้เป็นหน้าหลายว่าสันอุ้มลูกน้อยกลอยใจ แฟนเขามีเงินแสนมาแย่งแฟนคอยไป จะมีผู้ใดเห็นใจคอย ของอาจารย์วิรัตโคตมานะคะแวะมา แวะมาหาเพราะคิดถึงจ้าคุณสมหวังบำรุงพันธ์สวัสดีค่ะอาจารย์สมหวังนะคะ อาจารย์สมหวังให้ความ ชะเง้อมองโออนาถแทบขาดเนื้อใจ นิ้งห้อยกับอาจารย์สมหวังนะคะสุดยอดให้ให้ความรู้ที่ดี ร่วมกับโค้ชบุญยูนะคะทุกคนช่วยเหลือกันมีแต่น้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนๆครีเอเตอร์นะคะ
แล้วจ้าแวะไปมาแล้วครับค่ะขอบคุณมากค่ะคุณจอบหลอยขอบคุณมากๆเลยนะคะเห็นใจฉันบ้างบ้างไหมสักวัน ขอเวลา
สนุกสนานกันไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ไอ้ฮักบ่ได้ ก็อย่าฝืนใจเลยนะ รู้ดีว่าเพียงแววตา
แสนปาลีกำลังรับชมสวัสดีค่ะสาวนาหัวใจแรงจิตหอดเบาดอกคนไกล หรือเขามี
ฟองตึงข้ามเขาไปเชียงใหม่สวดสวดจ้า ร้องเพราะทุกเพลงเลยค่ะคุณยายขอบคุณนะคะตก
มาพ่อหอมปากหอมคออยู่เป็นสาวที่เปล่ามานานชีวิตทุกวันอยู่ได้ด้วยการลอง ที่เอาอย่างไรกับคน
กันแล้วเข้าใจกันเพราะว่าสูงวัยอย่างเรานี่นะคะ <laughs> ขออนุญาตก้มก้มลงนิดนึงเพราะว่าไม่เห็นหน้าตัวเองเนาะ ยายก็ไม่ได้บอกเพื่อนๆนะคะว่า
ยันกลั้นน้ำตาบ่ไหว รูปขี้เลบ่เทบ่หลอก
จะไม่เอาความเศร้าหมองมาใส่ในกระจิตกระใจเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณอัชรานะคะ สาววารินสาววาริศวันนี้ต้องกิน
เดี๋ยวยายก็จะตามไปเหมือนกันนะคะ เป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยเป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยเฮ้น้องคอยจักวันไหนสิว่างละทางอายแวะมาอยากพ่อหน้าผม
อย่างนอติ๊กตอกติ๊กตอกโอ้ยยืมข้าวยายยกแขนขางนี่บ่ได้ ยายน้อยยกแขนบ่ได้ <laughs> ยกไม่ได้ จากมือใดบ่นอน้องจะรอเพื่อพ่อน่ะอายจะอยู่หรือไกลก็บ่ได้ยินจากปากอายอย่าฝากให้ลมจะได้สักคนหลายใจอย่า ลืมความหลังครั้งก่อนสะท้อนใจคุณบุญนาวสวัสดีค่ะคุณพรชนกสิ้นเยื่อใยพันแปล ใช่
เพื่อนแชร์มาแวะมาฟังเพลงค่ะขอบคุณนะคะคุณ เลยนะคะที่ที่เข้ามาเป็นเพื่อนนะคะ ยายน้อยตามหาเพื่อนก็ไม่เจอเพราะว่า ร้อง เพลงเพราะมากเลยค่ะขอบคุณนะ
จะทางดง ป่าดอยสร้างวิมานน้อยชายแดน วิ่งวนผ่าน ดวงมณี เจ้าแอบหนี พี่ ไปไหน
ค่ะเพนเพนแอนนี่ก็ลูกสาวนะคะลูกสาวที่เราติดต่อกันมานานขอบคุณมากเลยแอนนี่ที่มาให้กำลังใจแม่เนาะ สาวคนดำคือน้องสิลำลายอยู่เนาะคุณคุณยาเนาะ บ้านทอห้องแลนพุ่นแลนพี่ชวีวันกินอดสู่และยามที่เข้า แม่น
นอนเจเถิดพี่นอนคำสักวันใครนอนเด้ออย่าเฝ้านอนเดี๋ยวยังเว้นแต่ว่าก็เป็นตะนอนอยู่เนอะฝนตกเนอะ ใจขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่เข้ามาเป็นเพื่อน <laughs> เจ๊ยาวบอกว่าวันนี้สีแดงสดใสอาจารย์เฮ็ดให้มันสดใสให้ตัวเองนี่แหละค่ะ ขอให้ได้โบนัสทุกคนค่ะส่วนยายน้อยไม่ได้ยายน้อยก็เชียร์เพื่อนค่ะโชคดีโชคดีสวัสดีค่ะ เมื่อสายเกินใจเพเย มีเพียงสายตาจะเงยามเจออ้ายควงแฟนมา คุณสุภา ฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องแห่งทั้งนอนแดง แล้วฟ้าเอ๋ยเดนโหฟ้าห้องแห่งทั้งขอนแก่นขั้นฟ้าห้องแล่นพุ่นแล่นพี่สิไปแล่นปิ่นจนแจ้งสว่างมาปลุกกันจ้าเด้อลาวันดีสีสว่างทั้งศรัทธาลูกแค่เฮ็ดอมตุ่มข้าวพร้อมจะพวัน อันนี้ละหลานขอลาเด้อ คู่ชีวิตมันจะเราจะรู้ใจกันได้ก็ต่อเมื่อเราจนค่ะเพื่อนๆตอนที่เราไม่มีใครนะคะตอนที่เราไม่มีใครเรายังมีคนหนึ่งมีคนคนหนึ่งยังอยู่ข้างๆอยู่ เราไปเดินสายนะคะเราเป็นดาราเนาะเขาเสื่อมไปเราก็ไปสวนเราก็งามงาม รู้อยู่เต็มอก ไม่บอกลา เรื่องเก่าคราวหลังให้ลบล้างไปกับสัญญา อย่ามีเยื่อใยค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้ยืมวันไหนเพราะว่าเสียงแหบเสียงแหงวันไหนที่ย่าน้องภูมิขึ้นเวทีนะคะยายจะไปขึ้นเวทีด้วยจะไปช่วยกันนะคะเราเป็นเพื่อนกัน <laughs> หัวใจ ตรีเป็นเสี้ยวนาทีเก็บไปฝันละเมอพอเจอปานนี้ซ้อนจวงกำซ่วงไอ้น้องหักพี่สวัสดีค่ะคุณยายใหม่ โอ้ยแรง ขอเป็นแป้งเย็นเย็นหอมหอมได้ยอมใจมนขอเป็นแป้งเย็นเย็นหอมหอมได้ยอมใจมน ฝ่าฟันปัญหาตลอดเวลาในทุกเส้นทางถนนลาดยางหรือเป็นทางขึ้นเขาเข้าป่าขอยืน ร้องอยากร้อง <laughs> เห็นว่ารูปหล่อก็แจกหักเรื่อยไป อายบอกเคยถนอม ตัวเองแล้วก็ยืนยันตัวเองว่ายายน้อยยังทำงานตรงนี้อยู่นะคะที่หายไปเพราะว่าไม่สบายค่ะ <laughs> กระดูกชนกันนะคะก็แน่นอนอยู่แล้วอุ่นแล้วก็ห่มผ้าเอาใส่เสื้อตัวใหญ่ๆเนาะคุณยายกีเนาะนี่คุณน้อยกับคุณยายกีเป็นเพื่อนกันเด้อหยอกล้อกันได้สบายสบายของแท้ของกระทั่งแต่งตัวโอ้ยเพื่อนๆลืมอะไรไม่ลืมไปลืมสวยได้ไง เนาะ ขอโทษนะคะคือ มาทุกวันก็เหมือนเดิม โอ้บ่ได้โมลองเบิ่งเสียนดีอยู่กันมาหลายปีสิละตีแรงเศร้าบุกป้งเราเอาให้มันหูเรื่องขอตัวก่อนนะครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตจิบน้ำนะคะก็เหมือนเดิมละค่ะยันว่ามากายก็จะมีแต่ ความสุขให้กับเพื่อนๆนะคะ เราเลี้ยงลูกอ่อน ตื่นขึ้นมาผัวไปก่อนไปไถหน้าขาดไปทาพ่อได้เจ้าเครื่องงานแม่บักคำอยู่บ้านจะขอก็รีบขอ วะ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ปีนี้ ที่คุณ แค่เพียงไอ้เคียงกับนางมาฟังเด้อมาฟังหมอลำค่ะคุณพยอมเข้าไปเจอกันอยู่หน้าหาดอยู่หน้าเวทีอยู่แถวหน้าวัดแล้วอยู่ประตูวัดเนาะก็มาเจอกัน คุณบาวร้อยเอ็ดมาแล้วค่ะขอบคุณค่ะคุณน้องชายสุดหล่อนะคะบาวร้อยเอ็ดคนร้อยเอ็ดไปถูกคนเพชรแย่งแฟนนะคะ คนอ่อนเวลานอนฝันไปแล้วไปเห็นสายตาอ้ายวิ่งว่อนน้องอยู่นี่นำฟังเสียงจะคำบอกว่าหากน้องเอ้ยคือจินกินบอสล้วนๆเลยนะคะ คงจะเป็นจริงค่ะยายน้อยมีคนดูคลิปให้เราไม่จบ ทำไมหรือกับบลูคือกันค่ะแม่น้องนะคะขอบคุณนะคะสำหรับดวงดาวขอบคุณมากๆนะคะเป็นกำลังใจกันนักร้องนะคะ ต้องอกหักรักสลายไม่ขันมาก มาพ่อให้ดีใจน้ำแน่คุณแม่บรรเพ็ญนะคะคือคลิปของแกนี่ปังมากเลยค่ะเพื่อนๆยังไม่ได้ทันไรเลยเข้าไปปุ๊บ มี มีผู้สนับสนุนมารอหน้าบ้านเลยล้วนค่ะอยากได้ความรู้ก็ไปหาอาจารย์สมหวังนะคะกับอาจารย์หิ่งห้อยนะคะได้ความรู้เต็มๆนะคะอย่างน้อยไม่มีความรู้อย่างน้อยมีความรู้แค่หางอื่น แอบขโมยเขากินเหมือนแมวสิ้นวี่แววปลาย่างไม่มาค้างคืนดึกดื่นฉันนอนซบเซา แดงมันก็เป็นคนป่วยเนาะซีดซีดบ่เอานะคะเราอยู่ในโลกออนไลน์ต้องสวยไปก่อนเนาะ ขึ้นที่เฮามองกันจนสะบันบ่ สวัสดีค่ะคุณเอ็มออนนะคะคุณทัศนีสวัสดีจ้าทักทายคุณนิกเอ็มสวัสดีค่ะคุณคุณหนิงทักทายกับคุณเอ็มออนนะคะ น้องหนิงก็ก็ไลฟ์สดตอน ห้า ทักทายกันค่ะ ถ้าใครยายยังไม่อ่านก็ลงมาก่อนนะคะยายจะได้อ่านคุณบุญยืนมายูนะคะสวัสดีคุณสุ สุชัญญาอ๋อคุณสุชัญญาที่ยายอ่านไม่ทันนะคะคุณบุญยืน โอ้คุณน้องหนิงสวัสดีค่ะแม่กองสี คืออัวหักคู่ลูก ตาบอดบ่เห็นหู ชมกันได้เพียนสลายสิ้นน้ำตาดินไหลยาวคำพ่อแม่ไอเว้าบ่เอาน้องไหลหนีบุญชาตินี้บ่สมพี่ได้เคียงสองชาติหน้า จะมีผู้ใดเห็นใจคอยโน คำเดียวก็พอ บ่ขอโน ตามองกันทำให้ฉันละเมอจ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอไม่รู้แล้วเออว่าในตาเธอ คนเดิมสวัสดีค่ะลุงจุกขอบคุณนะคะลุงจุกที่มาแวะเพื่อนเก่ายายน้อยเองค่ะเราไม่ได้เจอกันนานนานมากเลยนะคะตั้งแต่เรียนจบมาแล้วก็ไม่เห็นกันกี่ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้ลงยาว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  อกอ่างเมื่อครั้งถึงกล่าวเมื่ออายกล่าวคำอำลา ใจดวงนี้จึงจังตั้งต่อใจดวงนี้จึงจังตั้งต่อเมื่อเห็นพี่ทอกินเหล้านั่งเงาหน้าเศร้าๆคือดังสับสน เอ่ออาม่าจอยมาแกก็จะมีเพลงนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าก็ เสียงยังไม่มานะคะ แซวมานะคะ มือใด น้ออายจะพอเห็นว่ารูปหล่อหายไวๆเด้อขอบคุณครับเสียงกับว่า ม่วนม่วนหลายม่วนหลายถ้าเป็นทางบ้านเราก็ต้องชอบเสียงนี้อยู่แล้วเนาะ คุณสมพรสวัสดีค่ะคุณยายน้อยจ้า ไปเรื่อยๆน่ารักมากเลยนะคะแม่เฒ่ามีความรู้เยอะแยะเลยเรื่องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับผักกับสมุนไพรอ๋อพูดไม่ได้เนาะเกี่ยวกับอะไรอยู่ในบ้านนี่แหละเออเรา คือบ่ายโมงตรงเนาะ สวยๆสันเกยให้ว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะของนอกเนาะคุณคุณว่าสวยจังใด <laughs> โบแดงแสลงใจเห็นโบแดงเห็น หมอลำมามื้อนี้นะคะมันในมาดของนางเอกหมอลำแพนอีแม่กองเนาะ หงายต่ำลงบ่เป็นท่า อยู่หลังเวทีส่อง อะไรยายดีเมื่อพี่ส่งสายตาแอบพี่คิดเห็นหน้าเมื่อเวลาเข้านอนหลับยังฝันถึงกับยามนอนคิดมา มันลาลับแสนเลวคุณไพฑูรย์สวัสดีค่ะเพราะเลวไหลคุณสมควรตันยศสวัสดีค่ะกำลังรับชมนะคะลืม อายประสานเข้าใส่กันเมื่อคืนนี้พยอมละพาไปเที่ยวก็เลยอยากลองเพลงนี้ให้เล่าเนาะ ขอไปก่อนค่ะยายนะคะ ตั้งแต่นั้น ขอบคุณสำหรับคำชมนะคะอย่าไผแน่บ่มักย่องเนาะอย่านอนในมักย่องอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง ย่องกันไปเอาไปใส่กันย่องกันมี มีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างล่าง ตาพากำลังรับชมนะคะตามองตาพาอุราไว้วัน ตามองกันทำให้ฉันละเมอสวัสดีค่ะคุณยายน้อยสวัสดีค่ะคุณจิตตาภานะคะ สี สิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีดีหยอกกันจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ คุณ แล้วรักเรา อะไรเนาะคุณเสียงดีจังเลยขอบคุณมากนะคะเมื่อกี้วิ่งเนี่ยอ่านไม่ทันคุณทองคุณสวัสดีครับปะติงนะคะคุณสมหวังคุณดังรับชมค่ะขอบคุณค่ะคุณเพียงใจนะคะขอบคุณเชิญเข้าบ้านนะคะมาแล้วก็เข้าบ้านมาก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะอยู่ข้างนอกนะตอนนี้ก็แดดร้อน นี่ก็ดึก แล้วคนดีเอาเพลงรำวงดีกว่าเนาะฉันไหนคุณพี่ไม่ยอมหลับนอน น้องเฝ้าอ้อนวอน ฟ้าเป็นสีครึมครึมหัวใจน้อง ห่วงแต่แฟน ห่วง <coughs> สักหน่อยก็จะเป็นชีวิตชาวนาเนาะผู้ใดเป็นชาวไร่ชาวนาญาติก็จะลองชูฟังเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้ก็เข้าสู่เสียงเพลงก่อนนะคะ โอ้โอ้คุณกิรติเออเพื่อนกันคุณวันค่ะคุณคุณยายกีทักทายนะคะที่ทำลงไป เพราะใจมันปรารถนา รู้ก็รู้อยู่ว่าเขา สิเวยเอาโห สิเวยโห สิเวยเอาโหสิว่าโห สิว่าเอาโหพวกเรา มีงานเยอะมากถ้าไปเฝ้าไลฟ์สดกันนี่ จะไม่มีเวลาไปตอบคอมเมนต์เลยนะคะนั่นก็ได้เห็นว่าการ ที่จะ ดีใจน้ำแน่มาพ่อให้ดีใจน้ำแน่ใจมาแว่พ่อได้ทานเอิดเดี๋ยวเมินหนาในนี้สวัสดีค่ะแม่น้อยนะคะคุณวันเพ็ญผิวดำค่ะสวัสดีค่ะ จะเคียงคู่แนบข้างขอตัวก่อนนะคะสนขอบคุณค่ะคุณจันเพ็ญนะคะสร้างเรือนหอ ชาวนาคนนี้ ช้ำชีคิดน้ำผู้บ่าว ความผูกพันเป็นผู้บ่าวสาวตั้ง
อายสายบ่ว่างจากเทือโทรหาอายสายบ่ว่างจากเทือโหดเอาเลือแท้ยักลึดใส่ตู่คนหูว่าเหงาคำเพิ่นเว้าเขากองของเหลืองที่ก็ไก่เมื่อมาอยู่หน้า ใจดอกจากหัวมันเถาะคือคำขวัญประจำใจ ชุดที่ใส่กับบาดใจจิโกเรียกตัวว่าโลโซทั้งที่บ่ฮู้ความหมายนาน ขอบคุณค่ะขอบคุณที่รับฟังยายน้อยร้องเพลงนะคะ
ตื่นเช้ามันก็จะเป็นอาการเป็นไข้เป็นหนาวโลดตอนกลางคืนไม่นอนนะคะตอนกลางวันก็จะนอน กลางคืนเป็นอีเห็นกลางเว้นเป็นนกเขา <coughs> จังหน่อยก็จะเป็นชีวิตชาวนาเนาะผู้ใดเป็นชาวไร่ชาวนาญาติก็จะลองสู่ฟังเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้ก็เข้าสู่เสียงเพลงก่อนนะคะ โอ้โอ้คุณกิรติเออเพื่อนกันลองอันนี้ทีไรนะคะ สวัสดีเพื่อนๆในห้องค่ะคุณสายรุ่งมโนเกลือนะคะ สาววาริศวันนี้ต้องกินน้ำตาพอสตรี
ไหม รักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์ฉันยอมรวมตัวใครว่าชั่วรักผัวฉัน
บอกว่าลูกเกดไปดูแลตัวเองด้วยเด้อห่วงแต่เพื่อนนะคะเธอเป็นคนห่วงเพื่อนจนไม่ผ่านสักที <laughs> นี่ก็ดึก แล้วคนดีเอาเพลงรำวงดีกว่าเนาะฉันไหนคุณพี่ไม่ยอมหลับนอน น้องเฝ้าอ้อนวอนแต่งหน้าทาเล็บจับไม่ร้องเพลงยายน้อย ไม่ได้พิมพ์ ทำงานบ้านไปด้วยนะคะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ผู้ใดเข้ามานี่นี่กะให้ร่ำให้รวยทุกคนนะคะขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ แม่น้องออมแม่น้องออมนะคะกำลัง คุณรุ่งที่ว่าม่วนเพื่อนค่ะ ต้องอกหักรักสลายไม่ขึ้นมาคุณสุสัญญาสวัสดีคุณรุ่งที่ว่าไปเมืองย่าโม ด้วยใจรักแน่ ผ่านน้องแก่และเห็นหินก้อน
โอ้สวงอย่าหลอกกันเด้อ จากรักหลอกหรือลวงน้ำมาท่วงอยู่สู่มือ คือตาอายโซ